สอนเทคนิคคร่าวๆด้วยนิดหน่อยเลย เดี๋ยวจะเก็บคลิปไว้ EMA 2 เส้นตัดนะครับ ตอนนี้ใช้เป็น แล้ววันหนึ่งเรากด 2-3 รอบไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ ผมบอกแล้วทุกครั้งที่เข้าออเดอร์ ก็ถือว่าเราต้องตั้งใจก่อนว่าเอ้ยมันมีความเสี่ยงไว้ 10% เนาะนะครับ ถัวใจชนะ 80-90% นะเรายิงเลยเข้าออเดอร์ นะเผื่อเจ็บนิดนึงครับ เส้นตัดนะครับ เทคนิค EMA 2 เส้นตัด เอาไว้เทรดง่ายๆนะครับเทรดเหลืองตัดน้ำเงินนะครับจำดีๆครับ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเหลืองจะอยู่บนน้ำเงิน ถ้าเป็นแนวโน้มเนาะเทรนขาขึ้นเหลืองอยู่บนน้ำเงินครับ เทรนขาลงเหลืองอยู่ ใต้ น้ำเงิน อันนี้คือดูเทรนข้อที่ 1 ข้อที่2 trick การเล่นมันก็คือโซนเนี่ยนะครับโซนเนี่ย จุดเข้าออเดอร์ buy หรือ sell ก็คือรอเล่นที่เหลืองตัด ก็คือจุดที่ EMA เขาตัดกัน นะครับ มีคำถามไหมครับ ถามก่อน แพท ใครมีคำถามถามก่อนนะ จุดตัดกันนะครับ เช่นยกตัวอย่าง นะครับ ตุ๊ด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  เหลืองตัดน้ำเงินเห็นไหมฮะ ถ้า time frame M15 ทุกครั้งที่เข้าออเดอร์ใช้อัตรา TPSL เท่ากันได้เลย 3 TP ได้แต่ win rate จะแบ่ง 3 ระยะเนาะแต่ถ้าหวังผลเลยคือ 300 จุดกับ 500 จุดหวังผลได้เลย 3 กับ 5 หรือ 600 จุดนะครับ3 6 5 600 จุดนี่ TP 2 นะ ก็คือไม้ตาม MM หน่อย แต่หวังผลหรือทุบเล่นได้เนี่ย 200-300 จุดเลยคือแรงกระชากค่อนข้างได้ แต่แน่นอนพอกระชากปุ๊บออเดอร์ฟ้าแล้วพ้น100 200 จุดปิดได้เลย อาจจะไม่ชน 300 จุดเป๊ะอันนั้นคือไม้ทุบต้องเอาออก แต่ไม้ตาม MM ถือสู้ได้ เข้าใจความหมาย แต่ถ้ายืนระยะขึ้น 300 จุดแล้วพยายามขยับ SL ลดมาติดตูดออเดอร์ครับ ขึ้นมาจากเดิม 300 เนี่ยเราลดมาเหลือสัก 200 หรือ 100 จุด หรือจะกันหน้าทุนไว้สัก 40-50 จุดก็ได้ มันเล่นได้ 2 แบบ ตัดความเสี่ยงได้เลย มีคำถามไหมครับ แต่ถ้ากราฟวิ่งขึ้นถึง 400-500 จุดแล้ว ดึง SL ขึ้นมากันออเดอร์เลย 100 จุดขั้นต่ำ กำ ขออภัยนะพี่นะกำไว้ก่อนนะดีกว่ามือเปล่า ย้อนมาโดนไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ผ่านโซนเดิมเรา follow order เดิมครับ หรือว่าซ้ำออเดอร์เดิม ก็คือ test ย้ำโซนเดิมเล่นฝั่งเดิมแค่นั้นเอง เข้าเป็นครั้งที่ 2 แทนดีกว่านะครับ อันนี้ trick ง่ายๆเนาะอ่ะ โอเค เหลืองตัดน้ำเงิน สังเกตนะครับมันจะมีจุดตัดเนี่ย ตอนเหลืองอยู่ใต้น้ำเงินแล้วจะมีจุดตัดหลายๆจุดเห็นไหม เพราะงั้น ข้อที่ 3 เหมือนเดิมครับ ยืนยันด้วยปิดแท่งเทียนทุกครั้งก่อนเข้าออเดอร์ แท่งเทียนคือพระเอก indicator ทุกอย่างคือเพื่อนพระเอก มันเอาค่าเฉลี่ยจริงของแท่งเทียนเนี่ยหลังจากปิดแท่งเทียนแล้วถึงมาเป็น ค่า EMA EMA มันมายังไง มันมาจากแท่งเทียนปิดครับ มันจะมาจากราคาเปิดราคาปิดของแท่งเทียน ราคาสูงสุดและต่ำสุดของแท่งเทียน volume ว่าเป็นผลักหรือกดแรง buy หรือแรง sell เนี่ยผลักขึ้นหรือกดลง มันถึงเดินทางออกไปได้เป็นเส้นนะครับ เส้น EMA มันคือเส้นเดินทางของเรือดำน้ำจริงๆมันมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ครับของอะไรก็ไม่รู้ผมลืมไปหมดแล้ว เรียนนานมากนะครับ เรียนนานมาก นะครับแต่เป็นจำให้ดีครับ ผมเรียนมาเนี่ย มันเป็น trick เทคนิคง่ายๆที่ฝึกผมแล้วให้ผมมาเทรดได้ยันแบบเนี้ย ฝึกแค่2แบบเส้นแดงกับเหลืองน้ำเงินแค่นั้นอะที่เหลือพี่อยู่ตลาดได้เลย ที่เหลือพอเริ่มคล่องพี่จะดูแบบแท่งเทียนเปล่าๆก็ได้ เข้าใจความหมายแล้วเราก็จะมีสอนแบบแท่งเทียนเปล่าๆเลย ก็มีนะครับ แต่อย่าลืมว่าเป็นความรู้แล้วประกอบกับระบบเทรด ระบบเทรดคือเทคนิคหรือระบบเทรดนะ อันนี้ผมแยกให้ออกก่อน ความรู้พื้นฐานทั่วไปก็คล้ายๆกัน สอนเทรนรับต้านแนวโน้มอันนั้นคือความรู้พื้นฐาน แต่ระบบเทรดคือระบบเทรดนะครับ ทุกครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทรดควรจดครับ มือใหม่ไม่ต้องไปลากไม่ต้องอะไรใส่ SLTP ให้เป็นชุดๆแพ้ชนะจด แพ้ชนะ เข้าเทรดใหม่แพ้ชนะวันหนึ่งเทรดอย่าเกินกี่ชุด ควรมี limit ถ้าชุดหนึ่งผมเทรดได้300จุดเน้นๆเลยนะ วันหนึ่งอย่าเกิน2ก็พอแล้ว อย่าเกิน2หรือ3ชุด เก็บเช้าชุดบ่ายชุด เราได้มีเวลาใช้ชีวิตพี่ไม่ต้องมาเฝ้ากราฟบ่อยๆนะครับ แต่ก็ย้ำเหมือนเดิมเทคนิคผมไม่ได้ดีกว่าใคร ไม่ได้ดีที่สุดนะ ผมก็ย้ำเสมอผมไม่เคยบอกว่าเทคนิคผมดีกว่าใครหรือดีที่สุด แต่ผมพูดเลยว่าเทคนิคผมใช้ง่ายที่สุด และพี่น่าจะเข้าใจ และเห็น win rate ที่เข้าใจง่าย แล้วก็อยู่ได้อยู่รอดพอแล้ว เนาะนะครับ ประมาณนี้อ่ะ ทีนี้วิธีดูนะครับ อย่างที่บอกเมื่อเหลืองอยู่บนน้ำเงินเราต้องมองเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับเทคนิคเล่นมันเหมือนงูอ่ะ รู้จักงูไหมงูเหลือมอะครับ ตรงจุดตัดเนี่ยมันจะเหมือนหางเหลืองตอนแรกอยู่ล่างพอตัดขึ้นเนี่ยหาง ไปหัวนะครับพอหัวโดนตัดโป๊ะกลายเป็นหาง หางมาเจอหัวหัวตัดเหมือนจะขึ้นถูกไหมเนี่ยแต่โดนแรงอะไรครับมี reject ทุกครั้งวาง SL แพ้ชนะตามระบบ แล้วทำอะไรครับรอเล่นใหม่ นะครับจำให้ดีครับถ้าแท่งเทียนยังเปิดและปิดแท่งเทียนนะครับไม่ว่าแท่งเทียนนั้นจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงนะ อยู่บนหรือใต้ EMA ได้ก็ต้องมองเป็นเทรนแนวโน้มนั้นก่อนนะครับ trick ของผม เพราะฉะนั้นมี3ข้อเหมือนกันระบบเทรดนี้นะครับ EMA 2เส้นตัดเนาะ นะครับ ไม่ทันบอกไม่ทันนะครับจดดีๆเนาะ1เทรนนะครับถ้าเหลืองอยู่บนน้ำเงินมองแนวโน้มเทรนขาขึ้น เราก็ต้องเล่น follow buy แหละแต่ถ้าเล่นไม่ได้รออะไรครับรอให้เหลืองตัดกลับลงมาอยู่ใต้น้ำเงิน ให้มันถ้ามันจะเขียวปล่อยมันเขียวเราไม่ต้องดื้อโอ้ยมันเสียดายราคาช่างมัน อย่าเสียดายราคาเราทำกำไรได้ทุกราคาจำให้ขึ้นใจ ทุกราคาในตลาดมีความหมาย นะครับ จะไปรอเทรดยาว ฉันจะถือยาวให้ถึงนู่นทำไมรีบเก็บสั้น ไม่สนนะครับ ทุกราคาผมเอาหมดนะทั้ง buy ทั้ง sell เล่นทุกจุด อันนี้มุมมองผมนะ เพราะงั้นจำให้ดี ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน อย่ากลัวเสียราคา พี่เทรดทำกำไรได้ทุกราคา ถ้าเราเข้าใจและเข้าเทรดด้วยครบเงื่อนไขนะครับ โอเคนะ ข้อที่1เทรนนะครับ ใครไม่ทันเทรนบอกนะ เหลืองอยู่บนน้ำเงินขาขึ้น ถ้าเหลืองตัดกลับมาอยู่ใต้น้ำเงินเทรนขาลง ข้อที่ 2 จุดเล่นนะครับ เทคนิคนี้คือเล่นตอนเหลืองตัด ก็คือเล่นตอน EMA มันตัดกัน ตอนแท่งเทียนทำราคาเปิดปิดเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนอยู่บนนะครับ ไกลๆห่างๆเส้นสีแดงอยู่บนเนี่ยนะครับอยู่ด้านบนเนาะ เรารอจนเหลืองตัดน้ำเงินกลับลงมาได้ เราถึงจะเล่นฝั่ง sell เพื่อให้มันกลับมา test เส้นแดง และถ้าเขาปิดเส้นเราเก็บกำไรเลยรู้ป่ะ หรือไม่แบ่งเก็บและกันหน้าทุนเหลือไม้ไว้ ถ้าแท่งเทียนยังปิดแท่งเทียนทะลุเส้นสีแดง 50 เราได้อีก มีแนวโน้มที่จะเดินเทรนต่อได้ แล้วก็ค่อย follow เป็นออเดอร์ชุดต่อไปชุดแยกกัน เพราะชุดแรกถือว่าจบ ถูกไหมอันนี้เข้าเป็นระบบใหม่ก็ต้องเป็นชุดต่อชุดใหม่วาง SLTP ตรงราคาที่เข้าไม้นั้นจบไปนึกภาพออกไหมฮะ ค่อยไปเล่นเส้นแดงประกอบนะครับ ก็ได้นะครับคลาสสอนนี้ก็ฝากไว้สำหรับเท่านี้นะครับ ใครไม่ทันนะครับ อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามแจ้งน้องมินนะครับปรึกษากับผมโค้ชเอ็มส่วนตัวได้ตลอดหรือนัดเรียนได้ตลอดถ้าพี่กรุ๊ปได้ เช่นมีเพื่อนมีคนรู้จักพี่อยากมาเรียนกับพี่เรียนฟรีเนาะสอนฟรี2คน5คนเนี่ยพี่แจ้งแอดมินได้เลยผมสอนกรุ๊ปให้พี่ฟรีเนาะแล้วก็อาจจะมีฝึกเทรดพาเทรดด้วยนะครับ ก็แจ้งได้เลยเนาะสำหรับเทคนิควันนี้ก็ฝากพี่ๆเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เทคนิคต่อไปเพิ่มเติมนะ